มาไปกันต่อเราพรุ่งนี้นะ นะคะน้องๆเนี่ยพี่เขียนชุดปกติเนาะหุ้นปกติที่จริงไม่มีใช่ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ไม่มีหุ้นปกติปิดหมด มีแต่หุ้นวีเล่นหุ้นวีกันกันแล้วกันนะคะน้องๆ ชุดรวมของเรานะคะชุดรวมขอให้ปังๆรวยๆ ฮานอยรวมทุกหุ้นทุกหวยอะค่ะ ทุกหุ้นทุกหวยเลยนะอยู่ตรงนี้เลยนะ ลาวสตาร์ของเราก็มีวันนี้ไม่เข้านะโอ้ยตายแล้วแต่ ได้แต่แค่เบิ้ลนั่นแหละ พี่เล่นทุกหวยพี่เล่นเบิ้ลอยู่ เล่นทุกหวยเลยนะพี่เล่นเบิ้ลทุกหวยเลย จะเอาบางครั้งก็ตัวเด่นบางครั้งก็รูดนะ ถ้าเรามีงบเยอะแล้วก็รูดไปเลยไงพี่ก็รูดเบิ้ลไปเลย แต่ถ้างบน้อยพี่จะเล่นแต่ตัวเด่นๆของพี่แล้วก็เล่นแค่5ตัว ทุกหวยทุกหุ้นเลยพี่จะเล่นนะกันไว้ เนาะ มันไม่แน่ไม่นอนถ้าเบิ้ลมาเนี่ยของเราก็หลุดเนาะ เพราะว่าเบิ้ลเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวเดียวกันนะ แต่ถ้าเราไม่รูดไอ้ตัวเบิ้ลเลยโหเข้ายากนะคะ น้องๆได้กินข้าวยากนะ ต้องกันเบิ้ลไว้ทุกหวยทุกหุ้นแหละพี่เล่นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พี่เป็นคนชอบเบิ้ลชอบเบิ้ลชอบตอง แล้วแต่โอกาสนะตองถ้าเลขเรียงมาพี่จะเล่นตองไว้ทันทีเลย นะเลขสวยมานะ เล่นตองเล่นเบิ้ล ถึงจะตัวเดิมแล้วก็กันไว้รูดไว้เลยดีกว่าเบิ้ลนะมันไม่ได้ยากอะไรนักหนาเลย เพียงแต่ยากไอ้ตรงที่เรา หมดเยอะนี่แหละ หมดเยอะถึงเราจะเล่นตัวละบาท2บาทนะถ้าเล่นรูดทั้งรูดทั้งเจาะนี่ก็แย่เหมือนกันนะ ทั้งรูดทั้งเจาะทั้งเบิ้ลเนี่ยขาดทุนนะคะถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งได้แค่ตัวเดียวเนี่ย ขาดทุนแน่นอนค่ะ นะคะน้องๆค่ะ อ่ะเอาตามนี้ก็แล้วกัน พี่ก็รู้สึกเหนื่อยๆแย่ๆอยู่ อุ้ยช่วงเช้าจนเที่ยงนะเที่ยงถึงเที่ยงเลยพี่ลืมตาไม่ขึ้นมันปวดไปหมดเลยปวดตา ไม่ใช่เที่ยงเลยเป็นบ่ายแหละ ดื่มกาแฟพี่ก็ดื่มประมาณ 10-11 โมงมั้ง ยาอะไรอ่ะมันแรงหรือว่ายาอะไร ยิ่งหยอดยิ่งปวดอุ้ย อะไรกัน พี่เลยไม่กล้าเลยเนี่ยช่วงเย็นเดี๋ยวรอดูจากเอาอันเก่ามาหยอด พี่ใกล้จะหายแล้วไปหาหมอใหม่ ไปหาหมอใหม่ก็ให้ยาตัวใหม่โอ้ยตายแล้ว เอายาอะไรมาให้หยอดไม่รู้ตอนเช้าลืมตาไม่ขึ้นเลย ยัน10 โมงอ่ะยันลุกขึ้นออกจากที่นอนอ่ะ11 โมงด้วยค่ะ11 โมงกว่า ลุกจากที่นอนไปยังลืมตาไม่ขึ้นเลย นะ เออ แย่เหมือนกันเนาะ หมอบ้านนี้ไม่ใช่ว่าจะไอ้นั่นเขานะ แต่มันจริงๆอ่ะ มันจริงๆอ่ะ ตรวจยังไม่ถึง3 นาทีเลยอ้าว เสร็จแล้ว รับเงินเราไปเนาะๆโอ้ย จะบ้าตาย นะคะ อ้าวคุยเรื่องไอ้นี่เรามาคุยเรื่องส่วนตัวซะงั้น โอเคนะคะ น้องๆค่ะ ตามนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ รวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ